สวัสดีครับ สวัสดีวันอังคารที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ ซึ่งวันนี้ก็มีบอลที่น่ารุ้นน่าเชียร์มาฝากพี่ๆเพื่อนๆกันอีกเช่นเคยเลยนะสำหรับวันนี้นะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปลุยในวันนี้เนี่ยเราไปดูผลประกอบการสำหรับเมื่อคืนกันก่อนเลยนะ ผลประกอบการเมื่อคืนเนี่ยก็หวานเจี๊ยบนะครับสำหรับ ลีกเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกที่ให้ไปนะ เป็นคู่ของนอร์เจแลนด์นะ กับทางด้านฮาวิโดฟให้ให้รองทางฮาวิโดฟไปราคาสองลูก ผลสกอร์จบ เก้าสิบ นาทีก็จบที่ ศูนย์ศูนย์ ก็เจี๊ยบเจี๊ยบไปนะ สำหรับวันนี้นะ สำหรับวันนี้เราก็มีให้มาอีกหนึ่งตัวนะ หนึ่งตัวเลยนะ เป็นคู่ของนะ เป็นคู่ของ เอฟ ซี ซูริกนะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ กาฮอปเปอร์นะฮะ ซึ่งเรา ไปดูด้านสภาพความพร้อมล่าสุดของทีมกันนะ ทางเจ้าบ้านสภาพความพร้อมเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ไม่มีตัวเจ็บหรือติดติดโทษแบนแม้แต่คนเดียวเลย ด้านการจัดทัพเนี่ยทาง สี่สาม ในแนวรุกเนี่ยมีทีเด็ดเลย เป็นทางด้านโจนาธานโค อีดากับทางด้านอินโตนิโอมาคาเนานะฮะ และทางด้านอีวานซาตินี โดยมีเบนนี่คาติคีนะเป็น แกนหลักในแดนกลางคอยลงล่าสกอร์ให้กับทีมในวันนี้นะ ส่วนทางทีมเยือน ทีมเยือนอย่างกาซอสปอร์ยังไม่มีชื่อของไนเจอร์แลนด์นะฮะ มิเกลคาสเปอร์ และทิมเมเยอร์นะที่ได้รับบาดเจ็บมาเมื่อในนัดที่แล้วนะ ส่วนในเกมวันนี้เนี่ยทางกุนซือน่าคาดว่าจะมาในระบบแผน สี่สามสาม ได้แดนกลางในการวางแกนหลักอย่างอาเมียนอาคัมรี ส่วนแนวรุกเนี่ยจะมีทางฟรานซิสโมโลนะร่าสกอร์ร่วมกับทีมอาวามาบิวกับทางด้านเตโอคามินูนะ ส่วนเราไปดูทางด้าน อ่ะเราไปดูด้านสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันนะ เราไปดูทางด้านฟอร์มทีมผลงาน ห้า นัดหลังสุดของพวกเขากันนะ ฟอร์มทีมผลงานของทางชูริกเนี่ย ฟอร์มผลงานในบ้านเนี่ยก็ค่อนข้างจะ ดูดีเล็กน้อยนะ ซึ่งพวกเขาแพ้ ห้า นัดหลังสุดเนี่ยแพ้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะ ซึ่งนัดล่าสุดเนี่ยก็ยันเสมอในบ้านกับทางเซนกาลัดนะ ซึ่งเสมอไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะ ส่วนในราคาที่แก็บเนี่ยเปิดออกมาเนี่ย ปอปอลูกควบลูกครึ่งนะ ครึ่งลูกเนี่ยก็ทำกำไรไปได้เพียง สาม ครั้งนะ และเสียกำไรเพียงแค่ สอง ครั้งเท่านั้นนะ และครั้งเดียวนั้นที่เสียกำไรเพียงแค่ครึ่งเดียวในนัดล่าสุดนะ สำหรับทางซูริกนะ ผลงานในบ้าน ส่วนทางทีมเยือนนะ อย่างกาทอฟเฟอร์เนี่ยก็ ห้า นัดหลังสุดที่ทีมงานการไปเยือนของเขานะฮะ ผลงานการไปเยือนของเขาเนี่ยถือว่า ค่อนข้างแย่เลยทีเดียวสำหรับผลงานการไปเยือนนะบุกไปเยือนของทางฮัสเปอร์นะซึ่งแพ้ตลอดเลยนะห้านัดหลังสุดนะแพ้มาตลอดเลยก็แพ้ไปก็ไม่ใช่น้อยๆเลยแต่ในแต่ละนัดนะฮะแพ้ไป สองหนึ่ง สามหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง สามหนึ่ง สองหนึ่ง นะซึ่งมีนัดเดียวเท่านั้นนะที่เสมอนะเสมอกับทางเราซานี่สปอร์ตนะไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะส่วนในราคาที่แคปเนี่ยเปิดออกมาทำกำไรเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนอกนั้นก็เสียกำไรไปทั้งหมดเลยสำหรับการกาฮัสเปอร์นะฮะ เอาเราไปดูราคากันนะราคา ราคาคู่นี้นะราคาคู่นี้เปิดออกมาที่ราคาครึ่งควบลูกนะตอนนี้ขยับไปขึ้นเป็นหนึ่งลูกเต็มนะส่วนฝั่งสูงต่ำเนี่ยก็เปิดอยู่ที่ราคาสองลูกครึ่งควบสามนะตอนนี้ขยับไหลขึ้นเป็นสามลูกเต็มแล้วนะส่วนวันนี้เนี่ยผมก็จะให้ไปทางเจ้าบ้านอย่าง เอฟ ซี ซูริกนะซึ่งเห็นได้ชัดเลยนะสำหรับฟอร์มทีมผลงานทางของการไปเยือนของกาฮอสเปอร์นะฮะก็ค่อนข้างย่ำแย่เลยทีเดียวนะ จะไปทางสูงต่ำก็ดีนะซึ่งเปิดออกมาที่สามลูกเต็มเนี่ยผมมองว่าทางเจ้าทางเจ้าบ้านเนี่ยก็น่าจะซัดสกอร์ขาดอยู่นะสำหรับคู่นี้นะ แต่เอาให้มั่นใจเลยก็ไปที่ทางหน้าบอลนะทางหน้าบอลอย่าง ราคาลูกหนึ่งนะผมว่ายังไงก็เฉือนชนะ กินราคาแน่นอนสำหรับคู่นี้นะ ก็ ก่อนจะจากลากันไปนะก่อนจะจากลากันไปก็ขอฝากอะไรไว้นิดหนึ่งนะฝากกลุ่มมาเก๊านะกลุ่มมากลุ่มแนวทางฟุตบอลที่ ดีที่สุดณเวลานี้แล้วนะฮะซึ่งมีถึงสิบสี่กลุ่มเลยนะซึ่ง ก็กำลังจะเปิด ที่กลุ่ม สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แล้วเพราะตอนนี้เนี่ยผู้คนก็หลั่งไหลกันมาพอสมควรเลยก็แน่นเอียดแล้วนะสำหรับกลุ่มกลุ่มหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยถึงสองร้อย สามร้อย คนเลยนะ จึงมีกูรูให้เลือกชมเลือกตามเลือกตามกันได้เลยนะสำหรับกลุ่มมาเก๊านะสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีแนวทางกลุ่มนำเล่นก็เรียนเชิญ Welcome to มาเก๊านะ ซึ่ง ถ้าอยากตามต่อก็ แอดมาได้เลยที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ